โอ้หลายหุ่นมันนะเต็มมันเอานี่ โอ้ เอาไปใส่ม่วงไก่ก่อนทุกคนนี่ เรียบร้อยนี่ ถือว่าแล้วเลยทุกคนนะแล้วเลยบัดนี้ ขอกราบสวัสดีและสบายดีตอนเช้าๆเช้าขนาดนี้ทุกคนเช้าซ้ำเลย ตื่นก่อนไก่ ตื่นก่อนไก่ ไก่ยังไม่หันเลย ไก่หันโกกมาตอนเวลาตี 3ไก่หันเธอตี 2ตี 4เดี๋ยวนี้ตี 5มันจะหันยกที่ 3นี่มันเฮาหันลงค้อนทุกคนเฮาจะไปลัดไก่ก่อน หนาวก็หนาว อากาศหนาวนะ เป็นอายโทษทุกคน เฮาอยู่ไห้นี่ใช้ชีวิตอยู่ป่ามันนี่ได้เดือนนึงนะทุกคน กับบ่เฮิงเถอะทุกคนจะได้กลับบ้านแล้วเฮานอนบ้านนอนซอง เดี๋ยวแล้วมันก็ โอ้ยังเหลือบ่หลายทุกคน เหลือนี่แล้วมันละ กำลังไปทุกคน นี่ยังมืดเลยนี่มืดหมดเลย เอาไปแต่เช้ามันเนี่ย เอาไปมื้อนี้นะไปพอเลยทุกคน เฮาจื้อเลยเสียงมันหันว่านในเชิงนี่ เฮาจะไป คอยเฮาไป คอยเฮาไปแล้วก็ เชิงมันหันแล้วสิหนังอยู่หันทุกคน แจ้งมาแจ้งมามันหันแล้วก็มันเห็นกระโตมัน หำใส่เลยกาในจือนะเบิ่งก่อนทุกคน แล้วก็ไปลัดเบิ่งมันลงสวนมัน มื้อนี้เนาะอากาศสงัดได้มันบ่หนาวไปเลยทุกคนแต่มันสงัดบ่มีลมนะ กำลังไปกำลังไป ยังมืดอยู่ยังมืด มันทันได้หัน ไก่ลอย บ้านมันหันนี่ก็เสียวๆเลย ไก่ดันแต่กาต่อยังบ่ทันเอา เดี๋ยวนี้นะทุกคน เดี๋ยวนี้แหละ สมัยมันหันนี่ก็มันหันแล้วจะจอบไปก็มันอยู่ไกลกัน เดี๋ยวมันก็อยู่เดี๋ยวนี้แหละ เสียงนี้แหละคืนนี้ เมื่อคืนนี้เสียงนี้แหละ ถ้าฟังเสียงมันหันก่อนทุกคนมันจะหันจากรถแล้ว ยังยับพออีก ดักก่อนดักก่อน แถวนี้ละมันนั่นแถวนี้ละมันนั่น แถวนี้แหละ บัวหดมาหดหงเนาะ ถือบ่ดี คนคุยโอ้ยโลด โอ้ยอดจอดอยู่ทุกคนเลยมีถือสมมตินะหนมาหน ถือมันตกแล้ววะเนาะ ยันไปตายหน้าอยู่นี่ โอ้ โหมันจะปูเท่าไหร่ หน้าง่อยอยู่นี่แหละ ตายเด้อ ง่อยโจดอยู่นี่เลย เห็นกระโตมันคักกระโตแหน่ปะนะ ได้ดิ คนซ่าไป เสียงป๊อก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 เลยทุกคน เป็นอะไรเนาะ ขี้กองกองมันขี้นะ นอนลายมือแล้วนี่นะ เนี่ยหุ่นใหญ่ก็มี ว้าหลายหุ่นมันนะเต็มมันเอานี่ ไม่ตายเด้โน่ เนาะหุ่นนะยายอยู่นะมันนะนะปุ๊ งอยปุ๊ ตายตายเลย ติดน้ำมันนี่รูดน้ำมันนี่ ไก่ภูบักเริ่มเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นก่อน หุ่นอันนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเราเบิ่งทางพุ่นก่อนเสียดายเด้ กระตกกระตกแถวพี่แหละ มันบ่ตกก็มอง บิน เลยเลย สิเลยสิ โดนมีคักนา ก็ห่านล้มมาเลยเย็บเลย แทงมือเลย เดี๋ยวเลยเด้ หน่วยหาเลยทุกคนมันหก มันบวกับมองแล้ว โอ้ เกิดอุบัติเหตุแล้วเห็นบ่ น้ำถัง น้ำคูดล้ม เจ็บแล้ว ไม่เลือดไก่เลือดคนเลยเด้อ อย่างหาลูโดด โดนเต็มเลยโดนน้ำเลย คุบน้ำล้มกินนี่ทุกคนเตะคือ เข้ามาหาไก่นี่นะ มันคือขี้ช่วยแต่ประโชงนี่นะมดทะลุตูละ เป็นอันนี้นะ เห็นตัวหุ่น ลงต่ำๆหนึ่งนะเป่าปั๊บมานี่นะ ไก่ภูบุกเริ่มเลย เจ็บมือแล้วนะ โอ้ คุบหนาม ได้เด้อบ่หาตัวใหม่นี่นะแล้วแหละตัวนี้ ระวัง ปูลงเครื่องเชิงเสีย นี่ สัตว์ตันมาเลย มองมันละค้างนี่ก็บ่เห็นโตนดินแลนเลยบ่ อย่า เจ็บละ ของแกนแดง โอ้ มันหอกแกนแดงนะ กระดับมานี่นะเกี้ยงมากินนะ เฮ็ดคืนนี่ป้อ ตะไก่ทั้ง เม่น เจียนนี่ เทียน ไก่เฮ็ดนะ ไก่พาด แต่ได้ของหอกแก้มแดงทุกคน ไก่นะ ห่วยนะ สวยแล้วทุกคน ไก่พาดไหลคุบตะพืช บินตลอดตาดไปแล้วมันไม่ได้ ตกสิตก จนเจ็บมือมันนะ คุบน้ำมือจนเฮน โอ้ยมันก็เหาะแก้มแดงตัวนึงทุกคน กลับก่อนมันนี่ มาเลย 3-4 เธอแล้วใกล้เป็นอันนี้นะอย่าหายจ้ะวะ น้ำมันนี่ไปเห็นเม่นฮอน หายคืนนี่ทุกคนนะ มันเม่นแล้วนะ เม่นหลายเลย โอ้ นำทางพี่นี่ เม่นสองสามโตพอได้เลย เป็นข้องเลย เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมการมึงสักมือก่อน นี่ไปอยู่พี่เมนนี่นะ เฮาดงตัวนี้ ตอนนี้ โอ้ยมัน ผมด้านไปนี่ เมนเมื่อกหลายแถวนี้นะห้อยนะ สลอนอยู่เนาะแต่ห้อยเมนทุกคน เขาดงตัวนะ มาพี่ได้ป่ะ มันหากินมันต้นนี่ทุกคน เดี๋ยวเขามาการมันยังแรงเดือนมืดแล้ว คือว่าโซนมันหลายโซนจังมันกินโซนเลย มันได้น้อยได้นี่เมนนี่นะห้อยกินหลาย แดดแล้วทุกคน เจ็บมือมากแล้วคุบน้ำเสียบจิ้วๆแล้ว โอ้ยหายเลย คุบน้ำ <laughs> คุบไก่ยังใครได้คุบน้ำ แต่ก็ในตัวนึง แล้วก็เหาะแก้มแดงตัวนึง ข้านำมาจับแล้วบัดนี้ ผ่านหลายแล้วเนี่ย เฮ็ดเวสไว้เขาบ่ได้แล้วเจ็บแล้ว เอาไปใส่ม่วงไก่ก่อนทุกคนนี่ ไปใส่หายเขาดิ นี่จะหายพระเจ้านี่ก็มันนี่ เอาไปใส่หายเขาน้องชายนี่ ไก่ลายอยู่เห็นมันลงเสานี่ก็อยู่นี่แหละ บ่ได้ซ้ำ น่ะมือก็ ไม้ถือเสานี่ มันไปใส่ประมาณ30หลังแล้ว ใส่ตัวเก่านะครับใส่ปลาหั่นตัวเก่าเติมมันถือ เอาย้ายมาที่30กำลังไป ขาดเจ็บเสานี่ลมทุกคนจอบไก่ หนามเฮามือ อ๋อ ลองมั้ง พอได้ยามทุกคน ตัวนี้นะคือว่าแล้วคัน ถือแล้วมันจะเรียบร้อยแล้วนะ เอาใส่ให้ตัวนี้เอาใส่ข้างข้างเลยนี่ เด็ดแล้วห้องเหลือให้แล้ว โอ้ แล้วนะ หลังนี่ ที่ให้เบื้องหลังเดียวด้วยนี่ เฮาเบื้องทางมันไปนะนี่ แล้วเอาไม้คว้างทางนี้ทางนี้ก็คว้าง แต่งโมงเรียบร้อยนี่ ประมาณสูงกับปานนี้แหละกับขี้ดิน เฮาเน็บไว้นี่เน็บไปคอยแล้วก็เน็บไว้นี่ โมงตัวนี้นะมามัดที่นี่ เวลาใกล้มากกับตีนมันไปโหมันพาดนี่กับ ยักคอเลยทุกคน ใกล้หลายเตะวุ่นกันนี่ก็ มันโด่งกว้างออกไปแล้วนี่ เรียบร้อยนี่ เอาไม้ควางๆใส่ตามว่างไม้นี่เล่นๆไปเลย หือใส่ไม้เด้องวดก้อนนะ เอาก้นมันเลยแถวนั้นนะอันนี้มาใส่ไก่ๆแล้วบัดนี้ทุกคน นี่เอาหือมาใส่บนไม้ หือบนมาใส่บนมีไก่หลายๆ ไม่ได้ง่าย สายนี่ก็คันเค็งก็แล้วเนาะ เขาเอื้นว่าสายสั้นคันเค็งแล้วนี่ เลย
ใส่กล้องเกาะ กล้องเกาะกล้องกอย ใส่ก็ได้หยามแน่ ถือ ย้ายไม่บางเธอมีโอกาสสูง นี่เรียบร้อยนี่ ถือว่าแล้วเลยทุกคนนะแล้วเลยบัดนี้ ถ้าเท่ามายามมันนี่แล้วเลย เอาไม้ควางนี่ ควางไปนั่นนี่ บ่มันไปพวก มันเปลี่ยนได้เศษก็ ชมก็ครบ เอาไม้ควาง ไป ใส่เกลียวพวกทุกคน ใส่เลาะมาแต่พวก วางยุบกับยุบมานะใส่แล้วมึงทุกคนใกล้จะซาแต่เต้อย่างนี้นะ มึง เดี๋ยวทุกคนกลับก่อนมาเนี่ย เดี๋ยวมายามจะให้เบิ่งด้วยมันถือนะ เอาใส่แถวนี่นะทุกคน มันลุกมากินมันของน้องทรายนะเขายังไม่ได้มาก้นนี่ มันจะไก่ซ่านะ เอาใส่อ้อมเลยแถวนี้นะ เมื่อก่อนใส่อยู่ไหในผ่าน มันอะนะ เอาก้นมันแล้วมันมาเพ้อเลย จิตมัน ลงมาแถวนี้คือว่ามันกว้างกะอิงตาม วาสนาเลย เห็นมันมานี่ถือว่าเยอะทื่อเลยนะก็มัน เมื่อคืนอื่นนะ ถือมันมานะมันจะทื่อโลด กินแถวนี้สิว่าเรื่อง กลับก่อน แล้วเลยทุกคนก็คลิปนี้ก็ยาวตั้งแต่เช้านี่ไปรัดใกล้ลงคอนตั้งแต่ดึกๆก็มีพลาดทุกคน มีได้ <laughs> เสียดายมือจนเจ็บ ก็ได้ก็ในตัวนึง ต่อใส่ไป ใส่ของเกาะทุกคนสละเวลาไปใส่สิ ใส่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งมือผู้ป้อก็เสร็จแล้วทุกคน ก็ใกล้นี่สิกันเซลอยู่นะเต้นวุ่นใกล้นะ เฮามันสิอาจจะย้ายไปแต่พี่ ไก่มันสิย้ายมาแต่โซนในผ่านไปอยู่โซนเขาภูเขายังไม่ได้ค้นทุกคน ฮะขอขอบใจเด้อทุกคนเนาะ ที่เฮามาเป็นกำลังเจอและกำลังใจในผ่านตลอดมาทุกคน นกเด้อ โชคดีทุกคน สวัสดีและสบายดี